สวัสดีครับ ตอนนี้มาขึ้นบ้านใหม่น้องสาว เป็นคลิปวิดีโอ ไม่เคยรู้เรื่องว่าน้องสาวมีบ้านอยู่ตรงนี้ แล้วตอนนี้ก็มาขึ้นบ้านใหม่ พี่น้องบ้านหนองบัว
ห้างพาผมท่านเห็นครับแต่ให้ผู้เฒ่าผู้แก่จัดการให้ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเอาไว้ตรงไหนเราผมสิจัดการ
เอาโต๊ะเอาโต๊ะเอาวางโต๊ะก่อน
นี่มีพี่น้องมาขึ้นบ้านใหม่ให้น้องสาว น้องแต่เจ้าของบ้าน <laughs> ยังอยู่อังกฤษอยู่ แต่ก็มาทำบ้านไว้ พาญาติพี่น้องมาขึ้นบ้านใหม่ก่อน อยู่ที่อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็ได้ทำบุญก็ยังไม่ได้ทำนะครับ แต่มาขึ้นเป็นพิธีการอยู่ตรงนี้นะครับญาติพี่น้องของเรานะครับ นี่มาคบกัน แล้วก็มา <coughs> นี่ ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพิธีกำลังจะขึ้น
เจ้าไลฟ์สดเฮ้ยยังน่ะ วิดีโอ
ถ่ายวิดีโอแล้วค่อยไปถ่ายออก
เปิดก็นะ
นี่
มันมาคมจำมันของมึงนี่เนาะ
ได้กินสองสามโบกหรือว่าดูก็มูเนี่ย นี่ครับมาภาพบรรยากาศนี่ผมก็จะพาเข้าไปดูภายใน ที่น้องสร้างไว้โดยไม่บอกใครญาติพี่น้องเขาเซอร์ไพรส์พี่น้องกันนี่ภายในบ้านนะครับบรรยากาศ
เอาไว้ห้องก็เป็นอย่างนี้ไป
แต่ว่ามันต้องเอาไว้ในห้องนอน
ภายในบ้านนะครับที่ทำการก่อสร้างมาเสร็จเกือบ 100% แล้วครับ ตอนนี้ขาดอยู่ประมาณ 20% ถึงจะเสร็จ ตอนนี้ก็ญาติพี่น้องก็มาขึ้นบ้านเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยของทางภาคอีสานด้วยนะครับแต่เตรียมมาไว้หมด แต่เจ้าของบ้านยังอยู่ประเทศอังกฤษอยู่ <laughs> แต่ญาติพี่น้องแม่เขาพาลูกๆหลานๆพี่น้องมาขึ้นบ้านใหม่ขึ้นนะครับมันไม่ใช่ว่าทำบุญเดี๋ยวทำบุญทีหลัง
เตะบ่าได้มองหน้าเด้อ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้นะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube หนุ่มลำชีเมืองมหา ใส่ข้าวคั่วหัวหอมเข้าไปเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ